นี่พวกกูไม่สอบไปหนีเราถ่ายรูปรถกับปราสาทคน
มันขวางหน้าปราสาท
รังผึ้งสิครับ รังผึ้งมันห่างเท่าไหร่
อืม
มาดูมาเที่ยวปราสาทเปือยน้อยนะครับกับ กับเด็กหญิง
วันบอกมีงู
ปราสาทเปือยน้อย บ้านเรานะครับ หืม ไปทางไหน เจ้าก็หมุนไปทั่วสิ
มันไปทัวร์
<laughs> มาเป็นคณะเออมาเป็นฝูงเขาเอิ้นว่ามาเป็นคณะ แต่ว่าไม่ได้ว่ามาเป็นฝูงพนะ ต้นไม้วิเศษก็มี โดดไปสิ <laughs> โดดก็ขวบเลย พระ อืม พระสียังไง บรรณาลัยห้องสมุดปะนะ บรรณาลัยนี่คือห้องสมุดนะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนครับ
นี่มันต้องมาทางนี้เดี๋ยว
ด็อกเตอร์ <laughs> โอ้
ยังไม่จบรถคันนี้มันดีมาก
มันดีมาก
ขนาดคนขาเฮี้ยนยังขึ้นได้
<laughs> ขนาดโลโก้ผมยังชอบเลยครับ รถรุ่นอะไรนะครับพ่อ
รถรุ่น
แม่
โฟตอนครับ
ยืนดูยังกวางวะ
วันนี้ รีวิวรถนะครับ โฟตอนนะมาดูครับมาดูยี่ห้อครับมาดูครับตามมานี่เลยครับยี่ห้อครับ ยี่ห้อครับ โฟตอนนะครับ โฟตอนนะครับจากค่ายจากเมืองจีนนะครับโฟตอน ทูแลนเอสนะครับ หนึ่งเดียวใน หนึ่งเดียวในเปือยน้อยนะครับมีคันเดียวนะครับ ไม่มีคนกล้าซื้อขี่มีมีคนกล้าซื้อ
เป็นรถสี่ประตูที่ถูกด้วยครับ
รถสี่ประตูนะครับราคาเบาๆนะครับออปชั่นเหมือนรถราคาหลักล้านนะครับ มาดูได้นะครับพี่น้องครับ
อันนี้ผมไปซื้อมาใส่เองนะครับ
ราคา ราคาเบาๆนะครับเครื่อง เครื่องคัมมินนะครับ เครื่องคัมมิน สองจุดแปด นะครับ คัมมิน สองจุดแปด มาดูเครื่องกันครับมาดูเครื่องกันครับ
กดค่ะ <laughs>
มาดูเครื่องครับ อัดแน่นไปด้วยคุณภาพนะครับ ดูเครื่องครับ เครื่องยนต์คัมมินนะครับ พัดลมไฟฟ้านะครับ พัดลมไฟฟ้า ประหยัดน้ำมันสุดยอดนะครับ ระบบขับเคลื่อน
ตัดมาอีกกล้องหนึ่งนะคะ เป็นกล้องของลูกสาวของคุณหมอเองครับ <laughs> อ่านั่นก็อีกกล้องหนึ่งนะครับ ที่อยู่กับคุณเสื้อม่วงนะครับ นั่นก็เก็บดี เก็บ เก็บอย่าเป็นคนแบบนี้
อีนมก็เยอะ
คือเราก็ไม่ทราบว่าเขาอยากถ่ายไหมนะครับ ข้างใน
นะครับโฟตอนครับ โฟตอนทูแลนนะครับ อ่าสูงมากนะครับใหญ่มากนะครับ ครับยี่ห้อนะครับ ตอนทูแลนเอสนะครับ หนึ่งเดียวในอำเภอเปือยน้อยนะครับ ซื้อมาใช้ครั้งแรก
หลังจากที่ใช้มาสองสัปดาห์
จากใช้มาสองสัปดาห์น้ำมัน เติมพันห้ายังไม่หมดนะครับ อันนี้มาดูฟังก์ชันข้างในนะครับ ข้างในนี่ งานนี้เงียบนะครับงานเงียบนะครับ เบาะหนังนะครับเบาะหนัง เบาะหนังนะครับเบาะหนัง
อันนี้ยังไม่แกะออกนะครับ
มีจอทัชสกรีนนะครับ จอทัชสกรีนแอร์ อัตโนมัตินะครับมีระบบ การลื่นไถล ระบบ ชะลอเครื่องเวลาลงเขานะครับ แล้วก็มีระบบสมดุลนะครับถ้า ลมยางไม่เสมอมันจะมีการแจ้งเตือนนะครับมีเซ็นเซอร์หลังนะครับ
แต่ยังไม่มีกล้องครับ
ยังไม่ติดกล้องครับเซ็นเซอร์หลังนะครับ จอทัชสกรีนนะครับเครื่องยนต์ คัมมิน คัมมิน สองจุดแปด นะครับ รถรถค่ายจีนนะครับรถทำรถรถจีนนะครับแต่ว่าประกอบไทยเครื่องอเมริกานะครับ เครื่องแน่นนะครับ นะครับ เครื่องยนต์อเมอเมริกานะเครื่องคัมมินนะครับส่วนมากจะอยู่กับรถบรรทุกนะครับตอนขอนแก่นนะครับใครสนใจก็ ไปเลยนะครับราคา ไม่แพงนะครับช่วงนี้ฟรีดาวนะครับ ฟรีดาวนะครับราคาเงินสดห้าแสนไปลายๆนะครับ
ตอนนี้มีกี่สาขาคะ
ขอนแก่นมีสาขาเดียวนะครับหลังโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ ข้างมหาลัยขอนแก่นนะครับข้างโดมนะครับไปดูได้นะครับ สอบถามได้เลยนะครับราคา ราคาเหมือนได้ฟรี